ข้อมูลในคลิปนี้นะ เราจะสาธิตวิธีการถักคอด้านหลัง จุดที่เราใส่ marker ตรงนี้เป็นจุดที่เราแบ่งจำนวนห่วงออกมานะคะจำนวนห่วงตอนที่เราเริ่ม300 จุดตรง marker ตรงนี้เป็นจุดที่150แล้วนับลงมา2หลังจากนั้นถักเป็นเส้นตรงทั้งหมด3ชุดลายค่ะ ลายที่ใช้ถักก็จะเป็นลายเดียวกับตอนที่เราถักตอนเริ่มต้นสวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์แขนในตัวนะคะ รหัสคลิปคือ MF137 EP นี้เป็น EP 3 เราจะมาถักคอด้านหลังนะ หลังจากที่เราถักออกมา3ชุดลาย1ชุดลายนับแบบนี้นะ อันนี้แถวที่1นะคะ แถว1แถว2แถว3แถว4ไล่ขึ้นมาจนถึงแถวตรงนี้ เราลองวัดดูว่า1ช่วงลายเราอะค่ะ แรงมือเราเองได้กี่เซนเพื่อใช้ในการคำนวณนะ อันนี้มันจะเป็นแถวที่1สำหรับลายถัดไป เราวัดตรงนี้1ช่วงลายนะคะ แรงมือของพี่เมย์ได้6เซน เพราะฉะนั้นถ้า3ช่วงลาย6 3 18ตัวเสื้อเราบอกว่าเราต้องการตัวเสื้อทั้งหมด47เซน เวลามันรีดมันจะยืดได้อีก5เซนนะคะ เพราะฉะนั้นผังลายจะปรับแบบนี้ ตอนแรกที่เราถักชุดที่1อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ถักแล้วนะ1 2 3ข้างขวากับข้างซ้ายเหมือนกันนะคะ1 2 3เหมือนกัน เราจะเพิ่มตรงกลางให้เป็น3เหมือนกัน แล้วก็เวลาเราประกบตัวชุดที่1กับชุดที่12มันจะเป็นแขน พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราบอกว่า เราต้องการคอตัวนี้ ให้เรานับขึ้นมาจากจำนวนห่วงที่เป็น double crochet ทั้งหมดที่เราเริ่มต้นนะคะ ทั้งหมดได้300 300เรานับขึ้นมาถึงตรงนี้เราใส่ marker ไว้ พอเราใส่ marker เสร็จแล้วนะคะ ให้เราถักจากชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็จะเริ่มจากชิ้นที่4นะคะ4 5 6แบบนี้ มันจะต่ำลงไป2หลัก ก็คือหลักที่148เราจะถักคอหลังก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะผังลายที่ถักจะเป็นผังลายเดิมนะคะ จุดนี้เป็นแถวที่1ตอนเราเริ่มด้วยโซ่3แล้วถัก double crochet มาจนถึงตัวที่148ครึ่งหนึ่งมัน150นะคะ อันนี้ marker เราแบ่งงานไว้นะ ถักเฉพาะด้านหลังก่อน เราจะถักออกมาแค่นี้3ชุดนะคะ มันจะตัดตรงมาเลย พอเราถึงตัวที่148เสร็จแล้ว แถวที่2จะเริ่มต้นเฉพาะจุดนี้ให้ดูนะคะ พอถักโซ่3เสร็จแล้วเราหมุนกลับ แถวที่2นะคะมันจะรวบ3ตัวเข้าด้วยกันตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3รวบเข้าด้วยกันแบบนี้ โซ่เป็นโซ่4เว้น1แถวที่ถักอยู่เป็นแถวที่2ของลายนะคะ โซ่4อันนี้เป็น marker ที่เราแบ่งด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้อันนี้เราถักด้านหลังอยู่ ให้ระวังเวลาตอนที่ เริ่มต้นกับจบแถวค่ะ แล้วตอนที่เราแบ่งครึ่งนะ นับจำนวนทั้งหมด ได้300นะคะ ถักไปถักมาอย่าห่วงเกินนะคะ แถวที่2ค่ะ ตอนจบแถวจบแบบนี้นะคะ รวบ3ตัวเข้าด้วยกัน2 3พอรวบ3ตัวเข้าด้วยกันเสร็จแล้วพันหัวเข็มแทงลงไปตรงมุมถัก double crochet แล้วเราก็ขึ้นด้วย โซ่1นะคะแล้วหมุนกลับ พอโซ่1หมุนกลับมา ถัก single crochet ต่อไปก็จะเป็นโซ่5ซิงเกิล อันนี้เป็นแถวที่3ค่ะ โซ่5 single crochet หรือ X หรือคอทอ แถวที่3เวลาจบงานตรงคอเสื้อนะคะ มันจะจบโดยการที่ถักโซ่5แล้วซิงเกิลลงตรงหลักสุดท้าย ขึ้นแถวที่4ขึ้นด้วยโซ่3แล้วหมุนงานกลับ พอเราหมุนงานกลับมา แถวนี้ เราจะถักลายตัวนี้นะคะ พันหัวเข็มแทงลงไปตรงหลักที่3ถัก double crochet 3ตัวลงไป อันนี้เป็นแถวที่4ขั้นด้วยโซ่1ลงตรงโซ่ตัวที่3ถัก double crochet 3ตัวค่ะ ข้างหลังคอเสื้อมันจะเป็นแถวตรงนะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าเราจะทำโค้งนิดนึง คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แถวที่สี่นะคะ ตรงมุมจบแบบนี้นะ ถักชุดสุดท้ายลงไป ตรงโซ่ตัวที่สาม สองตัว พอตัวที่สามนะ รวบสองแล้วค้างไว้ แล้วลงตรงมุม เพื่อปรับให้มุมตรงนี้มันเท่ากัน ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่สามแทน double crochet แล้วหมุนกลับ พอหมุนกลับลงมานะคะ ไม่ลงช่องนี้นะ เรามาลงด้านบนที่ติดกับตรงนี้ไม่ลงค่ะ โซ่สามมันจะแทนหลักแรก งานมันจะได้ออกมาสี่ตัวนะคะ ไม่ใช่ห้านะ สี่ตัวแบบนี้ ลงตรงช่องหนึ่งตัว แล้วก็ถักลงไปด้านบนของ double crochet แถวที่ผ่านมาอย่างละตัว เวลาถักดันหัวเข็มยาวๆค่ะ จะทำให้ถักง่ายแล้วก็ตัว double crochet เท่ากัน แถวที่ห้านะคะ ตอนจบงาน มุมตรงนี้มันต้องเป็นเส้นตรงนะ double crochet ค่ะ สี่ตัว ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่อยู่ตรงนี้ ตรงโซ่ ต่อไปขึ้นแถวที่หก แถวที่หกจะเป็นโซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วหมุนงานกลับมา พันหัวเข็ม เราจะข้ามหนึ่งช่องนะคะ อันนี้เป็นช่องหลักแรก ข้ามช่องที่สอง ลงช่องที่สาม โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งช่อง ต่อจากแถวนี้ไม่ยากแล้วนะคะ แถวที่หก แถวที่เจ็ด จะเหมือนกับแถวที่แปด เก้า แล้วก็10 11ค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ double crochet มันจะเป็นลายตาราง ตอนที่เราถักแถวที่เป็นตารางนะ ถ้ามันไม่ลงตัวแบบนี้นะ พอโซ่หนึ่งเสร็จใช่ป่ะ มันมาลงตัวนี้ ถ้ามันไม่ลงตัว เราก็ถักอีกหนึ่งตัวเพื่อให้มันจบแถว เส้นตรงนี้มันจะได้ไม่บุ๋มลงไป แถวต่อไปนะคะ ขึ้นด้วยโซ่สอง ลายที่ถักจะเป็นตัวที หมุนงานกลับมา ช่องแรกไม่ลงนะคะ ลงตัวที่สอง ตัวทีก็คือพันหัวเข็มขึ้นมาสามแล้วรวบ ลงไปในช่องหนึ่งตัว แล้วมันจะถักซ้ำแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแถวที่7พอแถวที่8นะ แถวที่8ก็จะเป็นตัวโป่ง แถวที่9 10 11 12จะเป็นแถวนี้ ให้เราถักตามลายไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมด3ชุดลายค่ะ หนึ่งลายนะคะ มันจะมีทั้งหมด12แถวนะ ตรงคอหลังตรงนี้เราจะถักเป็นเส้นตรงออกมาทั้งหมด3ลายนะคะ อันนี้เป็นลายที่2ลักษณะคอเสื้อจะเป็นแบบนี้ แถวที่1ของลายจะเริ่มตรงนี้นะคะ แถวที่1แล้วมันก็จะมาจบเอาตรงนี้ อันนี้คือ1ชุด ต่อไปชุดที่2มันก็จะมาจบโดยการที่ถักเป็น double crochet คอหลังตรงนี้เราจะถักตรงออกมาทั้งหมด3ชุดลายค่ะ ให้เราถักต่ออีก1ชุด แล้ว EP ต่อไปนะ เราจะมาถักคอด้านหน้า ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้นะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ